สืบเนื่องมาจากในวันนี้ซึ่งเป็นวันที่ทุกคนต่างก็เฝ้ารอคอยเพื่อที่จะได้ชื่นชมพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีและเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีกันอีกครั้งหนึ่ง โดยที่ก่อนหน้านี้ก็ได้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางและก็ได้มีการคาดการณ์ถึงสถานการณ์ต่างๆนานากันอย่างแพร่หลาย และในที่สุดเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีและเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชนกเนื่องในวันมหิดลประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณ และบรรยากาศในวันนี้ก็ได้มีเหล่าบรรดาพสกนิกรมาเฝ้ารอรับเสด็จกันเป็นจำนวนมากโดยได้มีการชูป้ายให้กำลังใจและถือรูปของทั้งสามพระองค์เพื่อมาเฝ้ารอรับเสด็จอีกด้วย โดยในครั้งนี้ได้มีพสกนิกรชาวไทยหลายฝ่ายได้ชูรูปของเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีเพื่อแสดงความเคารพรักอีกด้วย โดยหลังจากนั้นทั้งสามพระองค์ได้เสด็จไปยังพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชนก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์ แล้วทรงวางพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะทรงกราบ จากนั้นสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะทรงกราบสำหรับวันมหิดลนั้นซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนของทุกปีซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรซึ่งได้รับการถวายพระสมัญญาภิไธยว่าพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันและการสาธารณสุขของไทยอีกด้วย โดยเหตุการณ์ในวันนี้ก็ได้มีประชาชนหลายฝ่ายได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์โดยเริ่มจากอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุลเขาก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ดังนี้ เฮ้เสด็จแล้วนานๆจะทำหน้าที่เดอะแบกสักทีต้องเฮกันหน่อยไม่คุ้มเลยปีปีหนึ่งค่าจ้างมาหือมาทำนิดเดียวเดี๋ยวนี้ไปกันสามคนแฮะ และแทบไม่น่าเชื่อสายตาเลยว่าเมื่อในโพสต์นี้ของอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุลได้ถูกแชร์ออกไป โดยได้มีประชาชนหลายฝ่ายได้เข้ามากดถูกใจถึง สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ไลค์ภายในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงเพียงเท่านั้น และก็ได้มีประชาชนหลายฝ่ายได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ดังนี้ ก็แปลกดีนะตอนสมัยรัชกาลที่เก้าแทบจะไม่พูดถึงหรือยกย่องวันมหิดลแต่รัชกาลที่สิบ กลับให้ความสำคัญถึงกับประกาศเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์เพิ่ม ปากบอกว่าให้ปฏิรูปแต่แซะแต่แงะทุกวันปฏิรูปตัวเองก่อนเหอะอาจารย์ มีพักหนึ่งที่เจ้าคุณพระไม่ได้ออกงานด้วยส่วนชาวเน็ตก็เม้นเลยว่าถ้าไม่เห็นเจ้าคุณพระออกงานด้วยก็แสดงว่าตัวจริงท่านไม่อยู่แล้วแน่นอนงานนี้ท่านเลยพาออกงานเป็นในๆว่าฉันยังไม่เป็นอะไรนะจ๊ะคนไทย เสียใจด้วยนะที่ทำให้ดีใจเก้อ หนูเข้าใจคนที่รักสถาบันกษัตริย์ชาติไทยนะแต่ว่าได้โปรดไล่คุณประยุทธ์ให้หมดวาระในการเป็นนายกรัฐมนตรีเร็วๆสักทีค่ะคือเขาทำให้ประเทศไทยตกต่ำมากๆเขาดูแลคนไทยไม่ได้เลยเขาจัดการกับโรคระบาดผิดพลาดทำให้สภาพการเงินของประชาชนตกต่ำได้โปรดคืนอิสระให้คนไทยด้วยค่ะ โดยอาจารย์ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์เขาก็ยังได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้อีกด้วยว่าฟิตเปรียย้อมผมดำหุ่นแน่น ขึ้นเยอะเลยครับอาจารย์ เหมือนท่านอายุสี่สิบต้นๆไม่มีเหี่ยวย่นตามกาลเวลาเลย ซึ่งเรียกได้ว่าแต่ละคอมเมนต์ในวันนี้นั้นดุเดือดมากและแถมยังได้มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นตัวปลอมอีกด้วยซึ่งเรื่องนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้เลยและเป็นแค่เพียงการคาดเดาจากประชาชนบางส่วนเพียงเท่านั้น และหลังจากนั้นในวันเดียวกันนี้ เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสิรินาถพิลาสกัลยาณีได้เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พระสงฆ์และคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ซึ่งเรียกได้ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดในวันนี้ ต่างก็ทำให้ประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายนั้นปลาบปลื้มยินดีถึงแม้ว่าจะมีคำวิพากษ์วิจารณ์กันออกไปต่างๆนานาโดยจะเห็นได้จากคอมเมนต์จากประชาชนชาวไทยส่วนใหญ่นั้นมักจะเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นลาออก เห็นพ่อหายไปตั้งนานคิดถึงพ่อคิดว่าพ่อเป็นอะไร เห็นพ่อออกมาพบประชาชนให้ประชาชนเห็นบ้างแบบนี้ก็สบายใจว่าพ่อไม่ได้หายไปไหน อยากจะบอกพ่อว่าพลเอกประยุทธ์กำลังจะขายแผ่นดิน และคิดเหิมเกริมมากเกินไป เขาจะขายแผ่นดินที่บรรพกษัตริย์บรรพบุรุษกอบกู้มา เขามีสิทธิ์อะไรจะมาขายแผ่นดินอยากให้พ่อโปรดเขาออกไปทำเพื่อประชาชนสักครั้งนะครับพ่อประชาชนก็หวังพึ่งพ่อ เพราะพลเอกประยุทธ์สร้างความเดือดร้อนเอาไว้มากมายครับซึ่งเรียกได้ว่าทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นและเสียงเรียกร้องจากประชาชนบางส่วนเพียงเท่านั้นและถึงอย่างไรก็ตามเรื่องนี้ก็คงจะต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไปแบบอย่ากระพริบตาและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้